สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนเลยนะครับ ในรายวิชานี้ก็จะเป็นในรายวิชาของวิทยาศาสตร์ของครูบอยนะครับ ในเรื่องของชั้นป .5 เนี่ยครับครูได้ขึ้นมาเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางพันธุกรรมนะครับวันก่อนเด็กๆจำได้อีกไหมว่าความหมายของลักษณะทางพันธุกรรม ว่ายังไงแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอก มีบางคนตอบได้นะครับ ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยก็คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อเนี่ยหรือว่ารุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูกของเราเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ก็คือสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็รุ่นต่อๆไปด้วยเหมือนกันนะครับ เช่นอะไรบ้าง สีผมถ้าเป็นมนุษย์นะครับ สีผมลักษณะของสีผมที่เป็นสีน้ำตาล สีดำเนี่ยถ้าเราไปดูของปู่ปู่มีสีผมสีดำพ่อเรามีสีผมสีดำเรามีสีผมสีดำแล้วก็ถ้าเราโตขึ้นแล้วเรามีครอบครัวลูกที่เกิดมาก็จะมีสีผมสีดำซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับลักษณะ เด่น ลักษณะด้อย แล้วก็ลักษณะที่แปรผันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักลักษณะเด่น ลักษณะด้อย แล้วก็ลักษณะที่แปรผันเนี่ยครูมีภาพต่างๆ ให้เราดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นภาพของเป็ดครอบครัวของเป็ดนะครับ นักเรียนลองสังเกตภาพครอบครัวของเป็ดเนี่ยครับลักษณะของครอบครัวของเป็ดฝูงนี้เนี่ยครับมีลักษณะที่เหมือนกันมากๆเลยก็คือลักษณะของปากที่เหมือนกัน สีที่เหมือนกัน แสดงว่าลักษณะของเป็ดในครอบครัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นคือหนึ่งของปากสีของปากสีของขนเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนั่นเอง คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาทุกๆรุ่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวครูมีภาพให้เราดูต่อครับ ก็คือในต้น กล้วย ลักษณะของต้นกล้วย ถ้านักเรียนดูจากภาพที่ครูให้เราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นภาพของ อันนี้ก็จะเป็นเรือกล้วยนะครับ ลักษณะที่มันเหมือนกันมากๆเลยก็แสดงว่าลักษณะของต้นกล้วยเนี่ยเป็นลักษณะของหวีกล้วยที่มันใหญ่ แล้วก็ลูกที่มันใหญ่เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยเหมือนกันนะครับ หรือขนาดของลำต้นของต้นกล้วย นักเรียนสังเกตจากภาพเนี่ยก็จะมีขนาดที่เท่ากัน ความสูงเท่ากัน ลักษณะใบเท่ากันแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของพืชด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เลยภาพนี้จะมองเห็นได้ชัด ลักษณะของพี่น้องสองคนนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่มีหน้าตาที่เหมือนกันเห็นไหมมีหน้าตาที่เหมือนกันมีทรงผมที่คล้ายกันสีผิวเหมือนกันตาชั้นเดียวเหมือนกันรอยยิ้มเหมือนกันทีนี้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นนั่นเองลักษณะเด่นที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อหรือว่ารับการถ่ายทอดจากแม่นะครับขึ้นอยู่กับว่าพ่อหรือว่าแม่เนี่ยเป็นลักษณะเด่นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าลักษณะเด่นก่อนนะครับ เขาบอกว่า การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะสรุปได้ทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกคือลักษณะเด่น ลักษณะเด่นนะครับ ถ้านักเรียนไปเจอตามข้อสอบหรือว่าไปเจอตาม ใบงานของครูบอย ถ้าถามว่าลักษณะเด่นคืออะไร ให้เราตอบว่าลักษณะที่ปรากฏในทุกรุ่นของสิ่งมีชีวิตนะครับ หมายความว่าจะเจอได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู่ รุ่นย่า รุ่นเรา แล้วก็รุ่นหลาน แล้วก็เหลน หรือว่าลูกของเรานะครับ อันนี้ก็เจอได้ทุกรุ่น เขาจะเรียกว่าลักษณะเด่น แต่ลักษณะด้อยเนี่ยก็คือเจอได้บางรุ่น ความหมายมีอยู่ว่าก็คือลักษณะที่ปรากฏให้เห็นเฉพาะบางรุ่น ลักษณะที่ถูกเด่นคมเอาไว้ คือหมายความว่าความหมายตรงนี้หมายความว่าเช่น ปู่ของเราเนี่ยเป็นคนผิวดำและยายของเราก็เป็นคนผิวดำแต่พ่อของเราเนี่ยก็เป็นคนผิวดำแล้วก็แม่ของเราเนี่ยก็เป็นคนผิวดำแต่พอมาเป็นรุ่นของเราเนี่ยตัวเราเนี่ยกลายเป็นคนผิวขาวแบบนี้ก็เพราะว่าลักษณะด้อยเนี่ยเพิ่งมาปรากฏในรุ่นของเรานั่นเองไม่ปรากฏในรุ่นปู่และก็ไม่ปรากฏในรุ่นของแม่แต่มาปรากฏในรุ่นเราเขาเพราะว่าลักษณะเด่นเนี่ยข่มลักษณะด้อยไม่เต็มที่ทำให้ลักษณะด้อยเนี่ยแสดงผลออกมานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่าลักษณะในการแปรผัน ลักษณะในการแปรผันเนี่ยเขาบอกความหมายบอกว่าลักษณะที่แตกต่างจากลักษณะของสมาชิกในครอบครัวและการถ่ายทอด จากรุ่นหนึ่งเนี่ยไปได้เหมือนกันหรือว่าต่อไปได้เหมือนกันความหมายในที่นี้ก็คือลักษณะที่มีความแตกต่างจากครอบครัวของเราเช่นครอบครัวของเราเนี่ยมีคนที่ผิวดำหมดเลยหรือว่าตระกูลของเราเนี่ยมีคนผิวดำหมดเลยแต่พอมาเราเนี่ยกลายเป็นคนผิวขาวขึ้นมาแบบนี้ก็เกิดจากลักษณะที่แปรผันไปเกี่ยวกับการเปลี่ยนภายในโครงสร้างภายใน DNA ของเรานั่นเองซึ่งโครงสร้างภายใน DNA หรือว่าโครงสร้างภายในโครโมโซมข้างในเนี่ยครูจะสอนให้เราอีกทีในชั้นปีที่ 6 นะครับแต่ตอนนี้ให้เราเข้าใจไว้ก่อนว่าในพันธุศาสตร์เนี่ยจะมีอยู่ 3 คำที่เรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆคือลักษณะเด่นลักษณะด้อยแล้วก็ลักษณะการแปรผันนั่นเองนะครับ ครูมีตัวอย่างให้เราดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการถ่ายทอดลักษณะของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับลักษณะการถ่ายทอดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยถ้าเห็นเป็นภาพ ถ้าสมมุติว่ามาแสดงเป็นภาพกราฟิกหรือว่าเป็นภาพที่อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างที่ภายในเนี่ยก็จะแทนด้วยตัว T ใหญ่แล้วก็ตัว T เล็กนะครับตัว T ใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าแอลลีนของมนุษย์ที่เป็นผมหยักสูบอันนี้เขาจะแทน T ใหญ่เป็นผมหยักสูบนะครับ ส่วน T เล็กตรงนี้เขาบอกว่าแทนด้วยแอลลีนของมนุษย์ที่เป็นผมตรงนะครับ ในโครงสร้างที่อยู่ภายในเกี่ยวกับการควบคุมพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่2ตัวก็คืออยู่เป็นคู่ๆนะครับ ลักษณะก็จะเป็น T ใหญ่กับ T ใหญ่ T ใหญ่กับ T ใหญ่ก็คือทรงผมของพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นคนผมหยิกนะครับ ส่วน T เล็กกับ T เล็กเนี่ยแม่เนี่ยเป็นคน ผมตรงนะครับ ถ้าพูดง่ายๆเลย พ่อเนี่ยมีลักษณะที่เด่น แม่เนี่ยมีลักษณะที่ด้อย ทีนี้เนี่ยพ่อกับแม่ก็มีลูกหรือว่ามีครอบครัวกัน นักเรียนไปสังเกตที่รุ่นลูกเห็นไหม ทรงผมของรุ่นลูกของทุกคนเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นผมหยิกหมดเลยเพราะว่าลักษณะของ เด่นของพ่อเนี่ยทีใหญ่เนี่ยก็สามารถข่มทีด้อยได้อย่างชัดเจน ก็จะเป็นทีใหญ่กับที เล็ก ทีใหญ่กับทีเล็ก ทีใหญ่กับทีเล็ก แล้วก็ ทีใหญ่กับทีเล็ก ก็เพราะว่าทีตัวใหญ่เนี่ยสามารถข่มทีตัวย่อตีตัวเล็กได้ทำให้ลักษณะที่มันปรากฏออกมาตาม ลักษณะเด่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะมาอธิบายในห้องอีกที เพราะว่าเพิ่มความเข้าใจให้กับของเรานะครับ เพราะว่ามันจะต้องอธิบายแบบเป็นตาราง เราถึงสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าลักษณะที่ควบคุมพันธุกรรมที่อยู่ภายในก็จะเป็นทีใหญ่กับทีใหญ่ทีเล็กกับทีเล็ก ถ้าเป็นทีใหญ่กับทีใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเด่น แต่ถ้าเป็นทีเล็กกับทีเล็กก็จะเป็นลักษณะด้อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพประกอบเลย เดี๋ยวกูมีภาพประกอบให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูสังเกตลักษณะของครอบครัวหนึ่งก็จะเป็นปู่เอกย่านิด ปู่เอกกับย่านิดเนี่ยก็จะได้ลูกเป็นพ่อเด่นกับ อาแต้วเนี่ยลักษณะอะไรบ้างที่คล้ายๆกันถ้านักเรียนลองสังเกตดู ลักษณะแรกก็คือสีผิวที่มีลักษณะที่เหมือนกันคือเป็นผิวขาวเหลือง แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งก็จะเป็นครอบครัวสีเมือง ก็จะมีตาตูนกับยายเล็กเราสังเกตที่ยายเล็กนะครับ ยายเล็กเนี่ยมีผมที่ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ปู่ก็เหมือนกันนะครับ ปู่ตูนก็ตาตูนเนี่ยก็มีผมที่ตรง พอไปเจอในรุ่นลูกของ ตาตูนเนี่ยลูกที่ออกมาเนี่ยก็ลักษณะที่ผมตรงหมดเลย นั่นหมายความว่า ผมที่ตรงของตาตูนกับยายเล็กเนี่ยเป็นลักษณะเด่นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า ตาตูนกับยายเล็กเนี่ยผมตรงแต่ลูกออกมาเป็นผมหยักโศกแสดงว่า ลักษณะด้อยเนี่ยมาปรากฏในรุ่นลูกของเขานั่นเองนะครับ อันนี้จะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าครูพยายามที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมองภาพออกได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เนี่ยลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับมนุษย์ของคนเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้เราเนี่ยทำใบงานเกี่ยวกับการสำรวจลักษณะ ภายในร่างกายของเราว่าเราเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมแบบนี้หรือเปล่า ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ในลักษณะของผมตรง ให้เราไปดูเลยสังเกตผมของตัวเองหน้ากระจกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผมหยักโศกหรือว่าเป็นคนที่ผมตรงถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยผมตรงนักเรียนก็เขียนว่า ผมตรงเป็นคนผมตรงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ตานะครับก็จะเป็นตาสองชั้นให้เรามองที่กระจกหน้าตาไอ้กระจกของเราเนี่ยแหละที่บ้านของเราว่าเราเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยเป็นดวงตาสองชั้นหรือว่าเป็นดวงตาชั้นเดียวก็ให้เราเขียนมาว่า มีหนังตาสองชั้นหรือว่ามีหนังตาชั้นเดียวนะครับ โดยฝึกสังเกตจากสรีระร่างกายของตัวเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยเหมือนกันก็คือการห่อลิ้นได้กับห่อลิ้นไม่ได้ แบบนี้นะครับก็จะเป็นการห่อลิ้นไม่ได้ก็ถือว่าครูเนี่ยไม่มีลักษณะทางพันธุกรรมของการห่อลิ้นได้ก็คือแลบลิ้นออกมา ไม่สามารถที่จะห่อลิ้นได้นั่นเองถ้าบางคนที่ห่อลิ้นได้ก็เขียนว่าห่อลิ้นได้ครูก็จะได้รู้ว่าอันนี้ก็จะมีลักษณะทางพันธุกรรมแบบนี้นะครับ ต่อไปลักษณะการมีติ่งหูแบบนี้นะครับติ่งหูแบบนี้เดี๋ยวครูถอดสายหูฟังให้ ลักษณะแบบนี้ปรากฏว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ไม่มีติ่งหูนะครับถ้ามีติ่งหูมันจะยื่นออกมาสักนิดนึงนะครับอีกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนไม่มีติ่งหูให้เราไปสังเกตร่างกายของตัวเองนะครับดูจากกระจกหรือว่าให้เพื่อนดูหรือว่าให้ผู้ปกครองดูก็ได้ว่าหนูมีติ่งหูหรือเปล่าผมมีติ่งหูหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของขวัญ ขวัญของเราเป็นคนที่มีขวัญที่อยู่ตรงกลางศีรษะตรงนี้เป็นคนที่มีขวัญเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีสองขวัญนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะสังเกตลักษณะเชิงกรางของหน้าผากแบบนี้นะครับว่าหน้าผากของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง สำหรับวันนี้นะครับครูมีการบ้านให้เด็กๆเนี่ยไปศึกษาเกี่ยวกับลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของตัวเองแล้วก็เขียนส่งมาว่า ผมเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรมีผมหยิกตาสองชั้นมีติ่งหูผมตรงมีขวัญหรือว่ามีเชิงกรางหน้าผากเป็นรูปหัวใจแบบนี้ให้นักเรียนเขียนตอบมานะครับสำหรับคาบนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวจะต่อไปใน EP ที่ 3 นะครับสำหรับคาบนี้นะครับสวัสดีครับ